ขอตั้งชื่อ EP นี้ว่าสั่งของไอเทมคนรวย เงินกูนะทับพ่อ
เสีย
รวยรวยรวยบอสไปเนี่ย
บอสเลยบอสดำบอสดำ
แสดงว่าที่เราเห็นที่อเมริกาที่แบบแรปเปอร์เต็มไปหมดนี่นะ Temu นะเพราะรีวิวมาจากอเมริกานั่นเลย ดูมีความเหมือนทองโบราณเราจะเอาเงินเนี่ยมาเช็ดตูดใช่ไหมนี่คือเงินแบงค์100 ดอลลาร์เลยนะ นี่ผมซื้อมา 87 บาทนะครับเฮ้ยมีใบ cer ด้วยมีใบ cer ด้วย
เอ้ยจะกินเลยเหรอเอาเลย
จิบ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 เดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูนะครับ น้ำกรองมันเป็นอย่างนี้เลย หลังจากคลิปล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับแอป Temu เราจะไม่เรียกว่า Temu นะ Temu ด้วยก็ติดมาแรงนะครับ แล้วก็คนให้ความสนใจเยอะมาก มีคนคอมเมนต์มามากมายแล้ว บางคนก็บอกว่าบางสินค้าเนี่ยผมก็รีวิวผิด บางคนก็บอกว่าสินค้าบางอันมันใช้อย่างงู้นอย่างนี้ ต้องขออภัยหากผมรีวิวไม่เก่งนะครับ ก็ช่วยกันคอมเมนต์มาได้ วันนี้เราจะมาสั่งอีกรอบนึงดีกว่า มันไม่พอนะ ทุกคนไม่ต้องไปสั่ง ทุกคนมาดูคลิปนี้นะครับ เข้ามาที่แอปครับโอ้ยไม่ได้เข้ามานาน เข้ามานี่เจอเลยนะ เจอหมุนรับรางวัล 3,000 บาทนะครับ เชื่อผมปะว่า หมุนยังไงก็ได้แจ็คพอต มันเป็นแอปที่แบบว่า ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยโชคดีเหลือเกินปึ๊บ อุ้ยได้มีโอกาสอีกหนึ่งครั้ง มีโอกาสหมุนอีกหนึ่งครั้งนะ ลองโอกาสสุดท้ายของคุณตึ๊ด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 ดูดิอุ้ย600 3,000จะได้ครับ โอ้โหได้แจ็คพอตอีกแล้วแอปนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่โคตรโชคดีเลยนะครับเกิดมา นี่ flow เลยนะรายการไม่มีแบบแผนอะไรเรา flow ตามแอปเลยนะเพราะแอปเขาออกแบบมาให้เรา อยู่กับแอปนานที่สุดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห วันแห่งความโชคดีคุณได้โบนัสพิเศษ ของขวัญ5ชิ้น มันก็จะมีให้กดปลดล็อกนะครับ ต้องซื้อของ อีก4ชิ้นนะครับเพื่อปลดล็อกเฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจ ปากกา marker นะครับ ที่มันซ่อนของได้ ราคา117 บาท
ไปซ่อนใครถามจริง
ซ่อนอีกแล้ว อ่ะซื้อสักหน่อย1ชิ้น คนเรามันจะซ่อนอะไรกันตั้งหนาเนี่ย เฮ้ยอันนี้น่าสนใจกว่า ระบบกรองน้ำส่วนตัว เฮ้ย216 บาทในภาพนี่คือ เขาแบบดูดน้ำจากแม่น้ำเลยนะโดยผ่านท่ออันนี้คือกรองน้ำได้เลยอะเท่าที่ผมเข้าใจอะกรองดื่มได้เลยนะ216 บาทเอาสั่งดีครับรออะไรไปครับ กดไป2ชิ้นนะครับมันขึ้นมาว่ายินดีด้วยคุณได้ 5,250 ชุดคูปองนะครับ ชำระเงินเพื่อรับ5250ยินดีด้วยคุณได้ นี่คือรางวัลของคุณนะครับ อ้าวโอ้โห ไอเราก็นึกว่าจะเป็นคูปองแบบว่า 5,250 บาทเอาไปแลกซื้อของได้เลย ไม่ใช่นะครับ มันคือคูปองที่แบบกระจายย่อยอ่ะเป็นส่วนลดใบละ150 บาทแต่ต้องซื้อขั้นต่ำ450ยาวไปจนถึงขั้นต่ำ 1,800 3,000 นะไม่เอาเลิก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  อ่ะได้ของมา2ชิ้นแล้ว มาครับทุกคนทีมงานครับเราสั่งอะไรกันดีช่วงนี้
ทองครับทอง
ทองเหรอ
ช่วงนี้ทองกำลังขึ้น
ช่วงนี้ทองกำลังขึ้น หรือทองกำลังมีอะไรหรือเปล่า
ทองกำลังขึ้นทองกำลังขึ้น
อันนี้ที่กำลังดังที่เขากำลังฉีกๆกันอยู่อะ
อ่าอุ้ยดอกไม้
อันนี้นะอันนี้นะ
เป็นดอกไม้ทอง
ดอกไม้นะดอกไม้นะ อุ้ยมาแล้ว เหมือนจะมีสินค้าที่คล้ายกันอุ้ยโอ้โห
อุ้ย
คล้ายๆนะ
อุ้ย
มีความอุ้ยไม่คล้ายละ
อันเดียวกันหรือเปล่า
คล้ายแล้วกันผมใช้คำว่าคล้ายดีกว่าชิ้นเดียวนะครับ87 บาทอุ้ยโอเคอยู่ ราคาไม่แพงนะฮะ เราเอาไป1ชิ้นนะ ดึงๆคือมันมีด้วยครับอันนี้ผมเลื่อนมาเจอนะ มันเป็นทองคำแท่งที่แบบดูในรูปแบบเหมือนจริงมากเขาเขียนว่าชิ้นเดียวบาร์ทองสไตล์สีทรายสไตล์โบราณเป็นทองคำแท่งว่ะผมอาจจะรวยก็ได้นะสั่งมาอาจจะเป็นของจริง แล้วดูรีวิวดิน่ารักมากมันสวยมากมันสวยมากมันสวยมากรักมันสวยมากรักมันสวยมากคอมเมนต์อะไรเนี่ย <laughs> เอาไปหนึ่งอันครับ อุ้ยอันนี้ เสื้อ149 บาทครับ เป็นแบบเกล็ดทองเลยนะดูน่าจะเท่นะเสื้อพี่บี้เลยเนี่ย
ดำใส่เนี่ยถ่ายได้เลย
เต็มเลย เอาไปหนึ่งอันครับผม เฮ้ยผมรู้แล้ว ในเมื่อเราทำหมวดหมู่เกี่ยวกับคนรวยเนี่ย เราเอา Millionaire Starter Pack เดี๋ยว
เออ
นี่ครับเซต Starter Pack ของคนรวยนะฮะ มี Eminem ด้วย นี่คุณอยากเป็นใครคุณ เลือก Starter Pack ได้นะครับ <laughs> มีฟั
พี่
<laughs> นทองด้วย
บันทอง
เฮ้ยมีสร้อยเพชรอะสร้อยเพชรอะ
แรปเปอร์ไง
52 บาท <laughs> เพชรเฮ้ยลองเลยผมอยากเป็นแรปเปอร์เอาสร้อยมาอันหนึ่ง อุปกรณ์คนรวย ถ้าคุณอยากเป็นแรปเปอร์คุณก็แค่ใช้เงินแค่177 บาทสั่งมาเลย
มีแว่นด้วยนะ
มีแบงค์ปลอมด้วยนะ51 บาทเป็นแบงค์ดอลลาร์นะฮะทุกคน5 ปึกก็คือ200 บาท เฮ้ยเราสั่งมา5 ปึกเลยเผื่อไว้ถ่ายรายการได้ตอนเด็กเราเคยคิดกันเล่นๆใช่ไหมว่า
ใช้เงินเช็ดตูด
เราแบบถ้าเรารวยเราใช้เงินเช็ดตูดนี่ครับวันนี้มาถึงแล้วเอาดีครับเราอะไร1ม้วน81 บาทเราเอามา2ม้วนเลย อุ้ย ผมว่าอันนี้แปลกๆว่ะทุกคน
โอเค
<laughs> ไม้นวดคริสตัลสำหรับผู้หญิง
เฮ้ย
ไม้นวดคริสตัลสำหรับผู้หญิง
อุ้ย นวดคอนะนวดคอนวดไหล่นะ
อาจจะแบบเอาไว้ทุบคออะไรเงี้ย
เออ
ไว้กดจุดเฮ้ย
แปลกนะแปลก
มีขนาดให้เลือกอ่ะ A00 A01 แล้วที่สำคัญ A05 กับ A06 ใกล้หมดแล้ว
อุ้ยเขาปวดเยอะนะเนี่ยปวดหลังเยอะ
แสดงว่าคนชอบปวดอันใหญ่ๆเราเอาไซส์เล็กๆพอ
ผมไม่เล็กนะครับ
เราเอาไซส์เล็กๆพอ เอา A00 พอ117 บาท เอาไปอันนึงครับ เราบันเทิงต่อข้างล่างเลย โอ้โห ทุกคนครับ เครื่องบริหารปากนะครับ มีสร้อยไว้ใส่สำหรับตรงนั้นของผู้ชายด้วยนะ
เฮ้ย
คนเราไม่ต้อง ทำไมต้องใส่สร้อยตรงนั้นด้วย
เขาเรียกแฟชั่น
แล้วมันห้อยเป็นกิ้งๆอย่างเงี้ย
แฟชั่นแฟชั่น
แล้วมีปลอกคอสำหรับตรงนั้นนะ โอ้ยออกเดี๋ยวออกจากตัวนี้กัน New Secret Mark Poker เอ้ยนี่น่าสนใจว่ะ มันคือไพ่ที่เจ้ามือเนี่ยจะรู้ ว่าไพ่ใบนั้นคืออะไรจากการดูด้านหลัง ไม่น่าเชื่อว่ะเฮ้ยเอามาอันนึง นี่เอาไว้แฉได้เลยนะเนี่ย มีตาตำรวจด้วยนะ คนอเมริกาเขาสั่งกันมาเยอะแน่เลยไอ้พวกเนี้ย เห็นคนอเมริกาสั่งของจาก Temu เยอะมาก หมวก FBI ก็มี บัตร FBI ปลอมด้วยเหรอ เนี่ย บัตรเป็น CIA นะฮะสั่งมาชิ้นหนึ่ง โอ้โหเซ็ตพญาแข่อเมริกา <laughs> เซ็ตพญาแข่อเมริกา
แต่ว่ามีหนวดด้วยนะ
หมวกแว่นหนวด
เอาไว้สักอันเนี่ย
ตาแล้วก็กระบองตำรวจอเมริกาโดยเฉลี่ยนะครับ
มันไกลเฉลี่ย
มาโอเค พอถือว่าได้สินค้ามาประมาณ10กว่าชิ้นอยู่นะฮะมาเดี๋ยวเราทำการสั่งซื้อรอบนี้ใช้เงินไม่เยอะนะเนี่ยรอบนี้รวมแล้ว1,000 กว่าบาทนะฮะ ดูเหมือน category นี้นะครับจะมีแต่อะไรที่เป็นแบบเงินเงินทองทองนะครับขอตั้งชื่อ EP นี้ว่า สั่งของไอเทมคนรวย เฮ้ย ต้องบอกว่า แอป Temu ครับมีการพัฒนาขึ้นนะเนี่ย เพราะว่าอย่างแรกนะครับรอบนี้ใช้เวลาในการส่งทั้งหมด8วัน ประมาณแค่1สัปดาห์แค่นั้นเองอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ ซองที่ห่อมาเนี่ยดูไม่ค่อยเสียหายเหมือนรอบที่แล้วแล้วก่อนอื่นเรามาดูก่อน มันมาอีกแล้วครับระบบนี้ ระบบของ Temu อันนี้ผมชื่นชมดีป่าวะ <laughs> คือมันดีอย่างหนึ่งตรงที่มันจริงใจหรือเปล่านะ คือเวลาที่เราของมาถึงแล้วนะมันจะมีปุ่มให้ปรับเงินนะครับแล้วก็เงิน14บาทจะเข้ามาใน Account เราเลยออเดอร์ใหญ่บ้างว่า ได้กี่บาท เนี่ยทุกคนโอ้โหได้แค่3บาทเองว่ะ <laughs> ของในถุงนี้ได้3บาทอะ คือบางทีก็มันเหมือนจะจริงใจแต่ก็มันก็ปรับได้ไม่เยอะหรอกทั้งหมด 1,499 ปรับราคาลงให้ทั้งหมด17บาท
เอาก็ยังถือว่าดี
ก็ยังดีนะครับ
ราคาไหนราคานั้นไง
ปรับราคาให้เรารู้สึกว่าแอปจริงใจแต่จริงๆอ่ะ ความเห็นส่วนตัวนะ จาก EP แล้วอ่ะ ของหลายอย่างแพงกว่าแอปอื่นโอเคเรามาดู ถุงใหญ่กันก่อนครับสินค้า17รายการนะครับนี่ ผมแบบแกะไม่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้มันมีอันนี้แล้วไง
เฮ้ย
หมายถึงขาตั้ง
บัตรซิ่งใบดมนะครับพกใส่กระเป๋าตังค์ได้ มีทำอะไรได้หลายอย่าง ที่สำคัญเนี่ยคือกรีดได้เลยกรีดพัสดุอะไรต่างๆนะครับ99บาทเท่านั้น กดตะกร้าด้านล่างเลย support เราหน่อยนะครับไม่มีตังค์สั่ง Temu ละ มาอุ้ยโอ้โหแต่ละอย่าง บอกเลยว่ารอบนี้เข้าธีมเลยนะ
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ดอลลาร์ด้วย
เขาตีมกระแสช่วงนี้เลยนะเงินเงินทองอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
รวยวะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอันเมื่อกี้นี่ใช่เลย
อ่ะเรามาดูชิ้นแรกที่มันดึงดูดสายตาเราที่สุดแล้วไม้นวดคริสตัลสำหรับผู้หญิงเฮ้ยสินค้านี้เลิกผลิตแล้วด้วย
เอ้า
เอา
กดเข้าไปดูไม่ผลิตแล้ว
limited
ราคา117 บาทลักษณะของเขานะครับก็จะเป็นแก้วนะเนี่ย
มหัศจรรย์
เป็นแก้วนะ
เป็นแก้วเลย
ความยาวประมาณ1 คืบนะฮะ1 คืบเดี๋ยวผมขอวัดกับผมของผมก่อน
ใช้คำว่าของผมด้วย
เฮ้ยพอกันพอกัน มันเอาไว้นวดอย่างงี้ไงทุบทุบอย่างงี้ ได้คลึงอะไรอย่างงี้ เนี่ยนวดคอ นวดคอเนี่ย จิ้มจิ้มเนี่ย
แบบปวดคอเนี่ย
ปวดคอปวดคอแต่ต้องระวังนะมันอาจจะแตกได้นะ เป็นเศษแก้วเลย
แก้วแตก
แก้วแตกเฮ้ยเดี๋ยวนี้ผมขอเอากลับบ้านนะทีมงาน
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาทำอะไรอ่ะ คุณจะเอาไปสร้างความบันเทิงให้ตัวเอง
คือไม่น่าเชื่อว่าของแบบนี้จะมีขายในออนไลน์แบบแพลตฟอร์มที่แบบทางการอะไรเงี้ยอ่ะใครจะซื้อไปฝากลูกฝากหลานฝาก
โอ้โห
แฟนนะครับก็เราแปะตะกร้า Shopee มาให้
ที่บ้านเห็น
แล้วดำเอาไปฝากใครครับ
มันเป็นไม้นวดนะครับทุกคนอย่าคิดลึกดิ ชิ้นถัดมาดีกว่า อุ้ย
เฮ้ย
ทีมนี่ทีมอะไรนะ
ตีมคนรวยอุ้ยเลิกผลิตแล้วด้วยตัวนี้
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว คือดูในรูปอะวันนั้นอะจำได้ว่าแบบโอ้โหเหมือนเป็น glitter มันแบบระยิบระยับของจริงมาแล้วนะครับ เสื้อ149 บาทแม่งไม่ใช่ glitter มันคือ มันเป็นลายอะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมใส่เรื่อยๆเลยดีกว่า
เออว่ะ
เฮ้ยเป็นไง
รวยรวยรวย
รวยนะ
รวยเลย
ถ้ามัน
เฮ้ย บอสปะเนี่ย
ส่งบอสเลยบอสดำบอสดำ
เฮ้ย นี่คุณเป็นบอสได้ในราคา 149 บาทนะเนี่ยมันดูโอเคปะเวลาพอมันใส่มัน
ดูดีดูดี
มันดูสะท้อนแสงอะ
ในกล้องดูแบบว่าเป็นเพชรอะ
เออมองไกลๆมันเหมือนเป็นเม็ดเม็ดอะไรอย่างงี้อยู่ใช่ไหมแต่จริงๆเป็นสกรีน มีไหม Shopee มีไหมครับ
มีตั้งแต่ราคา 130 บาทจนถึง 250 บาท
อันนี้ก็ราคาพอกันนะเพราะว่าใน Temu 149 นะครับ เนื้อผ้าก็จะเป็นเหมือนเสื้อกีฬานะแล้วมีรูๆด้วยนะระบายอากาศอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเซตที่เป็นทองทองเนี่ยผมจะส่งให้พี่บีนะ
เพื่อ
พี่บีก็ชอบมาถัดไปไอเทมคนรวยนะฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
นี่มัน
นี่มันเซ็ต rapper starter นี่หว่า อันนี้นะฮะเราซื้อมา 177 บาท มีทั้งหมด 7 ชิ้น มีอะไรบ้างมาดูดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย มีแว่น
เป็นบอสนี่ว่า
เฮ้ย
โอ้ย
มีวงมีแหวนด้วย โอ้โห เป็นทองที่แบบว่าโคตรอลามเลยอะ
เขาเหมือน
นี่เราเก็บไว้เป็นพ็อปได้นะเนี่ย คือในมุมของบริษัทเราเนี่ยถ่ายทำรายการอะไรเงี้ย ซื้อพ็อป177 บาทได้ 7 ชิ้น แล้วมันเข้าธีมกันหมดเลยก็โอเคนะ ผมจะลองใส่ดู ที่แรกในโลก โอ้โห
เย้
โอ้โห
จริงๆว่ะ
โอ้โห คนรวย starter pack
เย้เย้
นี่ ใครชอบผมแต่งลุคนี้ก็เม้นต์มาหน่อยนะฮะ กดไลค์ให้ครบ 1,000 ล้านไลค์อะ
กี่ไลค์นะ
1,000 ล้านไลค์เนี่ยผมจะแต่งตัวอย่างนี้ทุกวันเลย ทุกคนไม่ต้องไปซื้อแม่ตรงแม่ตั๊กอะไรนะ เนี่ย Temu ไป <laughs> Shopee
เฮ้ย พับพิงพับพิง
อันนี้แม่อะไรอันนี้แม่อะไร
เฮ้ยแม่อะไรแม่อะไร
มามันมี item ของคนรวยมีอะไรอีกครับ
แกะกันเลย
ท้องท้อง
อุ้ย โอ้โห
โอ้ย
นี่เรา สั่งทองได้เลยเนี่ย เฮ้ย
สนิมขึ้นปะเนี่ย
นี่นะครับ เป็นทองนะฮะ จาก
กี่กะรัต
กวงตงนะครับ <laughs> กวางตงนะครับ กวางตง 0.000 นะ ทองแท่ง อันนี้เป็นทองแท่ง ทองขึ้นจริงเนี่ย ทุกคนดูในจอนะ
เฮ้ย
นี่เราสั่งมา203เขากดเข้าไป วันนี้ราคาขึ้นแล้ว 244 แล้ว
เอาไปขายคืน
โอ้โห ขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ลองปล่อยมันตกเลยนะ
อุ้ย น้ำหนักโอเคอยู่นะ ดูลักษณะของมันฮะ ดูมีความเหมือนทองโบราณ เฮ้ย มีอักษรจีนด้วย น่าจะเป็นทองแท้อะ
ใส่ผิดแล้ว
ดูจากทรง ขนาดก้อนอ่ะ มันน่าจะพอๆกับไอ้ ทอง5บาท แต่น้ำหนักทอง5บาทมันหนักกว่านี้เยอะเลย ลองถ่ายดูหน่อย Shopee มีไหม
99.99%
สั่งจาก Shopee ดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะรอนาน ราคาพอกัน เดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ข้างล่าง แต่ทองแท้ก็ไปซื้อที่ร้านเถอะ เฮ้ย เรามาดูนี่กันดีกว่า เห็นสีม่วงๆอย่างนี้นึกถึงแม่ตั๊ก
เฮ้ย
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 เฮ้ยทุกคนเขียนข้างหน้าเขียน 24K น่ะ
เฮ้ย
นึกถึงแม่ตั๊กเลยอะ
บริบูรณ์นะ
ไม่ตักบริบูรณ์
ไม่ใช่ แม่ตั๊กบริบูรณ์ โอ้โห มันเหมือนเลยนะเนี่ย ผมเห็นในรายการอะไรบางอย่างไอ้กล่องม่วงๆอย่างเงี้ย
รายการชื่ออะไรนะ
โหนโหนอะไรแล้วกัน
โห นกระเสียว นี่ผมซื้อมา 87 บาทนะครับ นี่ครับผม
เอ
เฮ้ย
เฮ้ย
้
มีใบ cer มีใบ
ย
มีใบ cer ด้วย
cer
มีใบ cer ด้วย
ใบ cer
เป็นใบ cer ว่าแบบ test ผ่านแล้วว่าเป็นทอง 24K จริงๆ เฮ้ย 24K
ว่า
มันเบาขนาดนี้
โอ้โห
24K แต่เบามากเลยอะเหมือนในนั้นเลยอะเหมือนในข่าวเลยอะมีใบ3ใบเท่ากันเลย โอ้โห ทุกคนดู ถ้าบอกว่าเคลือบ แล้วทำไมใบมันบางขนาดนี้ มองทะลุได้อะ มันโปร่งแสงอะ
แสงเลย เอ้าคุณแหวกอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึง แป๊บนึงนะ นึกว่าเพชร น็อต <laughs> เป็นน็อตเว้ย
เฮ้ย
มันเป็นน็อตอยู่ข้างใน
เจ๊อะ
อะไรวะเนี่ยแล้วดูไส้ใน ไส้ในเป็นพลาสติกล้วนๆเลยนะ ไอ้โครงมันอะ โครงเป็นพลาสติก ขาวๆเลยอะ อ่ะ Shopee มีไหม Shopee
มี
มีไหม เท่าไหร่ครับ
39 บาท
39 บาท ดังนั้น Temu แพงกว่านะครับ Temu 87 Shopee 39 item คนรวยถัดไปฮะ ผมเห็นแล้ว นี่ครับผม
เฮ้ย เฮ้ยแกงแกง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ทำไมมันเขียวจังอะ
ทำไมมันเขียวๆอ่ะ ก็คือเป็นเงินแบบว่าเงินปลอมอะไรเงี้ย
ถูกแล้วเงินเขียวแปลว่าเงินถูกกฎหมาย
เงินพ็อป
แต่ถ้าเงินแดงเงินผิดกฎหมาย
แต่ทำไมมัน <laughs> texture เป็นเงี้ย
ถูกแล้ว
ไม่จับ texture ดู นี่มันเงินกงเต็กชัดๆเลย มันเป็นกระดาษแบบบางๆอ่ะ เออนึงนะ ข้างหน้านะเป็นดอลลาร์นะ
ข้างหลัง
พันดอลลาร์นะข้างหลัง ชงชิงจาชิงชิง
ชิงช่างชิงมาชาเลนชิงช่างชิงมา
เฮ้ยเพลงคุ้นๆว่ะ
ข้างหน้าเป็นพันดอลลาร์ข้างหลังพันหยวน
เพลงดราก้อนอ่ะ
เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงทุกคนดูรายละเอียด
ดอลลาร์เป็นภาษาจีนเลย
ดอลลาร์มีเขียนว่า เหมยกัว
แปลว่าอะไร
แปลว่า
แปลว่าอะไร
อเมริกา ทำไมเขาเอาภาษาจีนเขียนว่าเหมยกัวด้วย
กูว่า FC คนจีนเนี่ยเตรียมด่าดำแล้ว
ไม่ใช่เงินพ็อปอะเงินกงเต็กอะ ดังนั้นก็ใครอยากได้เงินพ็อปไปสั่งใน Shopee ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวไอเทมต่อไปครับผม นี่ฮะ เฮ้ย ตอนเด็กๆเราเนี่ยเราใฝ่ฝันนะครับว่าเฮ้ยถ้าเรารวยนะเราจะเอาแบบ
เงินไปทับ
เงิน <laughs> ไม่ใช่ เงินไปทับ คือเงินกูทับพ่อ
เงินกูในทับพ่อมึง
เราจะเอาเงินเนี่ยมาเช็ดตูดใช่ไหม นี่ครับความฝันเป็นจริงแล้วนี่คือเงิน
เช็ดตูด
แบงค์100 ดอลลาร์เลยนะ
เอาไว้เช็ด
เช็ดพ่อ นี่
รั่วแล้ว
ผมซื้อมา2ม้วนเลยนะม้วนละ49 บาทโอ้โห
โอ้โห
ก็เป็นทิชชู่ที่แพงอยู่อะก็จะเป็นแบบทิชชู่เป็นม้วนๆเลย
เขาเรียกเป็น starter อะไรนะ
เป็นคนรวย starter pack
เดี๋ยวแก้
โอ้โห นี่นะฮะทิชชู่มันจะเป็นประมาณนี้ มันจะมีรอยปะมาให้ด้วยแต่เหมือนรอยปะไม่ค่อยสุดเห็นไหม รอยมันกรีดมันไม่เต็มแผ่นอะ โอ้โห นี่นะครับด้านหลังไม่มีนะมีแต่ด้านหน้า เป็นทิชชู่ที่หยาบอยู่นะเป็นทิชชู่ที่แบบว่าสากๆอะฝั่งเนี้ยสากเลยโอ้โห แต่ก็เท่ๆนะเดี๋ยวลอง search ใน Shopee หน่อย
34 บาท
อ๋อ 34อ่ะแสดงว่ายังไง Shopee ก็ถูกกว่านะขนาดลดราคาแล้วนี่เดี๋ยวเอาไปไว้ออฟฟิศเลยนะ เวลาใครมานี่แบบอุ้ยดึงทิชชู่ไปใช้เลยอะ
ไอ้แก่
เฮ้ยมีเงินอีกอันนึงดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมมีสั่งเงินมาอีกอันนึงไหนอะ นี่ไงโอ้โห ในนี้เดี๋ยวให้ทุกคนดูอีกทีนะครับในนี้เขียนว่า เงินประกอบฉากภาพยนตร์ คือเราก็คงคิดว่ามันเหมือนแบบขนาดเขาเงินจริงอะ
โอ้เสียดำเสียกำมะลอนี่ว่ะ เสียกำมะลอโอ้โห
เงินกู
กำมะลอจัด
เงินกูทำอะไรได้บ้างอ่ะ
โอ้โห แบงค์100 ดอลลาร์มาเล็กขนาดนี้เลยวะนี่ฮะเอ้ยแต่อัน้นี้สีดีกว่าอันนี้
โอ
เออได้อย่างเสียอย่างหนึ่ง
โอ้ ตายแล้วเสียดำเสียกำมะลอโอ้โห
ใช้ได้จริงสักอันไหมที่เอามาแต่ละอันอ่ะ
ใช้ได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ไอเสียกำมะลอมึงไม่มีเงินหรอกไอสัตว์
เงินเยอะขนาดนี้อะ
สัตว์เจียโป้เสียกำมารอ เงินกูนะทับพ่อ เฮ้ยมีอันนี้อีกมีเอ้ยนี่ไง
อีกแล้วเหรอ
นี่คือสร้อยมือนะครับแบบแรปเปอร์เลยนะ
ไม่ใช่แรปเปอร์เลย
เป็น เพชรเป็นเพชรเลยอะ โหเป็นสร้อยแบบว่าสร้อยแรปเปอร์ที่เราเห็นแบบเพชรจะเยอะหน่อยอ่ะอุ้ยโห
อันนี้คือเพชรธรรมดา
เพชรผมวิบเลยอ่ะแล้วทุกคนดูรีวิวนะครับ รีวิวจากอเมริกาทั้งนั้นเลยอ่ะฉันยังใหม่กับโลกนี้ขอแนะนำอย่างยิ่งว่าฉันสงสัยแต่ฉันรักทุกรายการที่ฉันซื้อภรรยาของฉันรักเข็มกลัดเกินไป
ฮะ
นี่แสดงว่าที่เราเห็นที่อเมริกาที่แบบแรปเปอร์เต็มไปหมด นี่นะ Temu นะเพราะรีวิวมาจากอเมริกานั่นเลยเฮ้ยแต่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เย้เย้
เฮ้ย
เนี่ย
ชีแกงไงในสั่งงานอุ้มแบบสาวแรปเปอร์
พูดเร็วๆ
เมื่อกี้แปลว่าอะไรนะ
กินข้าวแล้ว เฮ้ยแต่ว่าวิบวับอยู่นะ วิบวับนี่เราไม่ต้องมาอวดรวยอะไรกันแล้วนะเดี๋ยวสมัยนี้อะไรใน Shopee เท่าไหร่ครับ
Shopee 54 บาท
50 บาท Shopee ถูกกว่านะครับเดี๋ยวแปะไว้ข้างล่างให้ เฮ้ยอันนี้บอกเลยว่าเข้ากับรายการโกงไหมครับมากครับ
คือ
ที่เจ้ามือสามารถโกงได้คุณถูกตำรวจจับแล้วครับ
เอ้ย
ดูซิว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือไม่นะฮะ ด้วย
จริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว
อุปกรณ์ที่เราผลิตขึ้นมาเฮ้ยลงแล้วนะลงแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยจะกินเลยเหรอเอาเลย
กิน ดมก่อนดมก่อน
จิบจิบเลย
<laughs> ไม่จิบไม่จิบ